สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Fantastic Four กันดีกว่าครับ ตัวของผมเองเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทาง Marvel นะครับผมที่ให้โอกาสเราเนี่ยไปดูหนังรอบสื่อมวลชนนะครับผมก็ไปดูมาในวันพุธนะครับ แต่คลิปเนี่ยเราเอามาลงในวันพฤหัสเพื่อที่จะได้ตรงกับวันที่ทุกคนเนี่ยไปดูหนังเรื่องนี้มานะครับแล้วก็ใครที่กำลังตัดสินใจที่จะไปดูอยู่เนี่ยก็มาดูคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าคลิปนี้เองเนี่ยจะไม่ได้มีสปอยในหนังนะครับผมก็คือจะรีวิวอย่างเดียวไม่มีสปอยแน่นอนอ่ะเรามาเริ่มกันเลยว่าผมรู้สึกยังไง จากที่ผมเห็นมาเนี่ยหลายๆคนดูชอบหนังเรื่องนี้นะครับผมแต่ก็มีคนที่ไม่ได้ชอบหนังเรื่องนี้ขนาดนั้นเหมือนกันสำหรับผมเองเนี่ยผมก็จะขอพูดตรงๆเลยว่าผมจะรีวิวตามตรงนะครับผมแม้ว่าจะไปดูรอบสื่อมาเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราจะชอบมันโอ้โหอวยมันสิบเต็มสิบสำหรับผมเองเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกกับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือหนังเรื่องนี้นะครับผมด้วยความที่ว่ามันเป็นหนังที่แยกออกมาเลยถูกไหมมันอยู่ในอีกจักรวาลหนึ่งเลยอ่ะมันเป็นโลกที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือน MCU อ่ะแค่เป็นตัวละครของ MCU เฉยๆนั่นก็คือตัว Fantastic Four นั่นเองครับก็คือเป็นทีมของ Marvel ถูกไหมมันเหมือนมันอยู่ในโลกของมันเองที่ไม่ได้มีฮีโร่คนอื่นไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นจักรวาล MCU ที่เราคุ้นเคยเพราะฉะนั้นความรู้สึกแรกของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันคือหนังฮีโร่เดี่ยวๆนะครับสองนี่ครับผมธีมของหนังเองเนี่ยจากที่เห็นในตัวอย่างอ่ะก็คงจะรู้ได้ว่ากาแล็กตัสจะมาทำลายโลกถูกไหมแล้วกาแล็กตัสเนี่ยแม่งเป็นวายร้ายที่โหดมากแบบพลังสเกลระดับจักรวาลอ่ะเป็นผู้กินดวงดาวผู้เขมือบดวงดาวอ่ะตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้หนังอ่ะมันเป็นธีมแบบอารมณ์แบบหนังภัยพิบัติวันสิ้นโลกที่มีความเป็นฮีโร่ใส่ลงไปนะครับผมอารมณ์เหมือนเราดูหนังวันสิ้นโลกอ่ะประมาณนั้นนะครับอย่างต่อมานะครับผมฉากแอคชั่นเนี่ยเราแบบรู้สึกว่าโหเราอยากดูหนังฮีโร่แบบเดิมๆของ Marvel อ่ะคือผมไม่รู้สึกว่าไอ้หนังฮีโร่ยุคใหม่ของ Marvel เนี่ยที่ลดทอนฉากแอคชั่นลงแล้วมาเน้นประเด็นดราม่าประเด็นสังคมหรือว่าแบบพูดกันเยอะผมอยากดูฉากแอคชั่นเว้ยอันเนี้ยผมรู้สึกว่าฉากแอคชั่นแม่งน้อยมากนะครับแล้วก็ฉากแอคชั่นที่มีเนี่ยนะครับผมด้วยความที่ว่าสเกลพลังตัวละครมันต่างกันเยอะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแบบฉากแอคชั่นที่แบบตุ้มตามโต้มตุ้มอะไรแบบเนี้ยซึ่งถ้าใครเนี่ยที่ชอบหนังที่แบบคุยเยอะๆนะครับผมหนังที่เครียดๆหน่อยบีบคั้นอารมณ์หน่อยนะครับผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นหนังของคุณเลยพอรู้สึกว่าทำออกมาได้เครียดเลยนะดูจบมาเนี่ยแบบอื้อหือกูยังตึงอยู่เลยอะ่ะคือหนังแม่งตึงมากแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ความตลกที่ใส่มาเนี่ย มันไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยหนังเรื่องนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแต่แค่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นหนังฮีโร่ที่เราที่เรารู้สึกว่ามันคือหนังฮีโร่อะมันเหมือนหนังภัยพิบัติวันสิ้นโลกที่เอาธีมฮีโร่มาใส่เฉยๆนะครับผมมันรู้สึกแบบนั้นมากกว่าแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็นจักรวาลของมันเองอ่ะมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนดูหนัง MCU แบบเดิมๆอ่ะมันรู้สึกว่าเป็นหนังเดี่ยวออกมาที่แบบว่าเฮ้ยเป็นกลุ่มคนสี่คนที่เราจะหาทางว่ากูจะช่วยโลกยังไงดีวะแบบนั้นนะครับประมาณนั้นแต่โดยรวมแล้วเนี่ยอ่ะเรามาดูข้อดีกันข้อดีเนี่ยหนึ่งเลยแปลกใหม่นะครับ คุณไม่มีทางเดาได้หนังเรื่องนี้แม่งเดายากมากคือแบบว่าผมดูแล้วผมก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นต่อแน่เลยแม่งไม่เป็นแบบนั้นเลยครับคือมันแบบ มันเดายากอ่ะอันนี้เป็นข้อหนึ่งเลยแต่ความเดายากเนี่ยก็ทำให้เราเครียดไปด้วยนะเพราะมันแบบ build tension นะถ้าใครชอบความจริงจังตรงนี้เนี่ยอันนี้จะดีมากๆสองนะครับผม ดีไซน์โลกสวยเว้ยคือมันแบบมันมันเป็นโลกแบบ retro futuristic อ่ะมันก็จะแบบมีความแบบเก่าๆหน่อยแต่ว่าก็จะดูล้ำสมัยไปในเวลาเดียวกันนะครับ อย่างที่สามนะครับผมนักแสดงเนี่ยผมรู้สึกว่าคนที่เล่นดีที่สุดเลยนะคือวาเนสซ่าเคอร์บี้นะครับ ซูสตอมเนี่ยเล่นดีที่สุดแล้วนะครับผมส่วนคนอื่นๆผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรเท่าไหร่เปโดรปาสกาลเองก็รู้สึกว่าดีแต่ยังยังยังไม่ได้แบบอยู่ในเกณฑ์ยอดเยี่ยมอะรู้สึกว่าซูสตอมเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วข้อเสียคืออะไรข้อดีพูดไปแล้วนะครับผมสามข้อหลักๆก็คืออ่ะซูสตอมเล่นดีมากนะครับหนังแม่งเดาไม่ได้เลยนะครับผมเป็นแบบธีมใหม่เลยแบบ หนังฮีโร่ผสมกับหนังวันสิ้นโลกแม่งแบบใหม่จัดแล้วก็เดาไม่ได้เนื้อเรื่องคือเดายากอย่างต่อมาก็คือดีไซน์ของโลกใบนี้นี่คือสามอย่างที่เป็นจุดแข็งของหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วจุดอ่อนล่ะจุดอ่อนก็คือในความจุดแข็งที่เดาไม่ได้เนี่ย แม่งทำให้ดูแล้วเครียดมากเว้ยคือมันแบบมันกดดันมันบีบคั้นอารมณ์อ่ะมันมึงจะทำยังไงดีวะเพื่อช่วยโลกใบนี้อ่ะแล้วมันแบบ ด้วยความที่ว่า โลกมันจะแตกอ่ะมันไม่ได้ช่วยกันง่ายๆอ่ะมันมีความแบบสิ้นหวังอยู่ในนั้นเยอะนะครับผมแต่แบบเป็นความสิ้นหวังที่ไม่ยอมแพ้อันเนี้ยก็แบบเออเป็นเป็นข้อข้อเสียไปด้วยแล้วกันก็คือดูแล้วเครียดมากแบบถ้าเป็นเด็กไปดูเนี่ยมันอาจจะแบบ ไม่ได้รู้สึกแบบว้าวเย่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 อะไรแบบที่ที่เราควรจะเป็นน่ะแบบนั้นแล้วก็ฉากแอคชั่นมีน้อยนะครับผมแล้วก็ฉากพูดเยอะครับฉากพูดเนี่ยบางบางฉากรู้สึกว่ามึงตัดออกไปก็ได้อะแบบใส่มาทำไมวะแต่ก็อ่ะอ่ะก็ก็เข้าใจได้มันก็อาจจะพยายามให้มันดูแบบ เน้นซีนอารมณ์เน้นอะไรแบบนี้แต่ผมรู้สึกว่าหนังดึงอารมณ์ความแบบตึงเครียดความแบบสิ้นหวังออกมาได้ดีแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยฉากแอคชั่นที่น้อยนะครับผมแล้วผมรู้สึกว่าแบบถ้าเทียบกับอย่างซูเปอร์แมนอย่างเงี้ยซูเปอร์แมนอาจจะ balance ฉากค่อนข้างดีกว่า balance บทพูด balance แบบตัวละครค่อนข้างดีกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องความเครียดเนี่ย ซูเปอร์แมนแม่งไม่เครียดเลยครับอันนี้แม่งเครียดกว่าเยอะนะครับผมคนละเรื่องกันเลยแล้วก็ไอ้หนังเรื่องนี้เองเนี่ยเออขอเพิ่มข้อเสียอีกอันแล้วกันนะครับก็คือรู้สึกว่า ใช้ตัวละครไม่คุ้มครับใช้แบบใช้ตัวละครเนี่ยไปกับแบบพลังของมันเองในแต่ละคนนะไม่ว่าจะเป็นจอห์นนี่สตอร์ม หรือว่าจะเป็นแบบมิสเตอร์แฟนตาสติกอะไรแบบเนี้ยมันมันไม่ได้โชว์พลังออกมาเยอะอาจจะด้วยความที่ฉากแอคชั่นน้อยด้วยแหละมันเลยส่งผลทำให้ ไอฉากโชว์พลังของตัวละครนะค่อนข้างจะน้อยนะครับผมแบบ แบบกูรู้สึกว่า ไม่ได้อยากดูแค่แบบ เราจะแก้ปัญหาที่โลกจะพังยังไงอยากเห็นเราฮีโร่พวกเนี้ย ได้โชว์ความเป็นตัวตนของตัวเองออกมาด้วยไม่ได้โชว์ออกมาแค่ในความเป็น Fantastic Four นะครับคือเราอยากจะรู้จักตัวละครอื่นๆเพิ่มไปด้วยอ่ะอยากจะเห็นด้านอื่นๆของตัวละครมากกว่านี้เพราะว่าแบบอย่างเบนกริมอย่างเงี้ยเดอะติงอ่ะเราจะไม่ได้รู้จักอะไรกับมึงมากเท่าไหร่เลยอ่ะคือความลึกซึ้งของตัวละครที่ที่มันมีต่อเราอ่ะมันมันไม่เยอะนะครับผมแบบว่าเราไม่ได้รู้สึกผูกพันกับทุกตัวละครขนาดนั้นคือเราอาจจะไปรู้สึกผูกพันกับตัวของซูสตอร์มมากที่สุดแต่ตัวอื่นก็จะแบบ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกลึกซึ้งอะไรไปกับมันนะครับผมแล้วก็แบบความกระจายบทให้มันแบบเด่นๆอ่ะอันนี้ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ยังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับโดยรวมเนี่ยผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะครับผมก็คือ ก็จัดอยู่ในเกณฑ์แปลกใหม่แล้วก็ดึงความตึงเครียดออกมาได้เยอะนับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยแต่ยังไม่ได้แบบยอดเยี่ยมเก้าเต็มสิบ สิบเต็มสิบที่ดูแล้วแบบโอ้โหมันเพลินไปหมดเลยอะไรแบบเนี้ยคือเนี่ยมันก็เพลินเหมือนกันเพลิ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 นไปกับความเครียดเลยแต่รู้สึกนะอันนี้อันนี้รู้สึกได้เลยว่าบางหนังของตอนอะอืดแต่ไอตอนที่ไม่อืดอะมันแบบเพลินเหมือนเราลืมเวลาไปเลยอะตอนที่แบบว่าฮีโร่กำลังหาทางช่วยโลกกำลังดำเนินการการช่วยโลกอะไรแบบเนี้ยมันแบบมันทำได้ลื่นแต่ไอฉากแบบที่คุยนานๆแล้วเครียดๆอ่ะบางทีมันก็นานเกินไปแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบกูอยากดูแอคชั่นอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือความรู้สึกของผมแล้วกันผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะครับผมแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเรามาพูดถึงความรู้สึกหลังดูแบบมี spoil กันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ